ปั่นจักรยานมาประมูลงานสิบล้านนี่นะฮะโอ้ยจะบ้าตายนี่ดูฉันสิดูดู แล้วดูตัวเองสิ สภาพดูรถฉันดู ฉั <laughs> นจะบอกให้นะ ฉันกับพวกเธอ มันคนละชั้นกันเลยอย่าง
ตัดของเราเอาจะใหญ่โต แต่ดูการแต่งตัวของคุณสิ แล้วเพิ่งมากรอกใบสมัครเนี่ยนะ ที่นี่เรารับผู้จัดการนะคะ ไม่ใช่กรรมกร
เชิญค่ะ
จัดการเรียกฉันมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันก็อยากจะถามว่างานที่คุณจะนำเสนอบริษัทของคุณชนเนี่ยเตรียมเรียบร้อยแล้วยังคะ
อ๋อเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
ดีแล้วล่ะ นี่การประมูลครั้งนี้นะคุณลุงน่ะต้องสู้เขาให้ได้นะ เพราะว่าการประมูลครั้งนี้น่ะบริษัทของคุณชนเนี่ยเขาให้ราคาเราดีมากเลย อย่าแพ้เป็นเด็ดขาดล่ะ
ได้เลยค่ะผู้จัดการเชื่อใจฉันได้เลยนะคะ
จ้าเออแล้วพรุ่งนี้เนี่ยตอนเช้าไปให้มันตรงตามเวลาด้วยล่ะ
ทราบค่ะ
ไปมีอะไรก็ไปทำเลยละ
ค่ะขอตัวค่ะ
จ้า
เยอะจริงเลย
อืม ว่าไงน้องพี่ทำอะไรอยู่ ดูวุ่นวายจังเลย
อ๋อ พอดีว่าหนูกำลังเตรียมเอกสารและตัวอย่างงานค่ะ จะเอาไปเสนองานประมูลกล่องเครื่องสำอางที่บริษัทมายาของคุณชนนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันเอา
บริษัทของคุณชนใช่ไหมอ้าว
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไม่บอกพี่อ่ะให้พี่ช่วยทำอ่ะ
โอ้ยบอกพี่ทีพี่ทีก็ไม่รู้เรื่องหรอก อ้อพี่ทีคะ ว่าแต่วันนี้ไปส่งหนูหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่ามันหาที่จอดรถยากอ่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันเวลาเอา
ไหนบอกไม่ให้พี่ช่วยไง
นะนะนะช่วยน้องหน่อยนะคะ อ่ะเอาอย่างนี้ ถ้างานนี้สำเร็จนะ
อืม
หนูจะเลี้ยงราดหน้าพี่เลยหนึ่งจาน
หน้าจานเดียวเอง
นะคะนะคะ ไปส่งหนูหน่อยนะคะ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เป็นพลขับให้ก็แล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ได้ งั้นเดี๋ยวคุณโทรนัดลูกค้าก็แล้วกัน ครับ ไม่ต้องครับ เดี๋ยวช่วยเตรียมห้องประชุมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาเสนองานการประมูลนะครับ
ได้ค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ
ถึงแล้วจ้า โอ้ย เออโทษทีครับ พอดีผมรีบไปหน่อยครับ
จะปั่นจักรยานยังไงเนี่ยฮะ ไม่ดูตาม้าตาเรือมั้งเลย ไม่เห็นคนเหรอ
เอ้าก็พี่ฉันขอโทษแล้วไงมันจะอะไรกันนักกันหนาก็แค่นิดเดียวเองป่ะ
นี่ อย่าบอกนะว่าจะมาประมูลงานและรับทำกล่องให้บริษัทเนี้ยฮะ
ใช่ ทำไมเหรอคะ
<laughs> ปั่นจักรยานมาประมูลงานสิบล้านนี่นะฮะโอ้ยจะบ้าตายนี่ดูฉันสิดูดู แล้วดูตัวเองสิ สภาพดูรถฉันดู <laughs> เดี๋ยวจะบอกให้นะ ฉันกับพวกเธอ มันคนละชั้นกันเลยอย่าง
ชั้นไหนเหรอคะ
<laughs> ชั้นไหนอย่างนั้นเหรอก็ชั้นต่ำยังไงล่ะแม้แต่รถจะขับยังไม่มีเลยต้องปั่นจักรยานสองล้อต้องต่อยมานี่นะฉันว่าเธอสองคนอ่ะพากันปั่นจักรยานกลับบ้านไปเถอะนะอย่ามาแข่งกับฉันเลย เสียเวลาเปล่าๆนะ ไป กลับไปเถอะ
เขาคงไม่ได้ดูที่รถหรอกมั้ง คงดูที่ผลงานมากกว่าป่ะ
หรอ โอ๊ย ฉันอยากจะขำให้ฟันร่วงหลุดลงไปเลยจริงๆไม่ได้ดูที่รถดูที่ผลงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติบริษัทเรา ผมดูเอกสารทางอีเมลของพวกคุณแล้วนะครับ ก็ออกแบบสวยดีครับ แต่ผมกำลังตัดสินใจว่าจะเซ็นสัญญากับบริษัทไหนดีอะ
แน่นอนค่ะ ต้องเป็นบริษัทของฉันแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่าบริษัทของฉันเนี่ย perfect ทุกอย่างเลยค่ะ ฉันยังขับรถยนต์มาเลยค่ะ ไม่เหมือนใครบางคนนะคะ มาประมูลงานตั้งสิบล้าน แต่ปั่นจักรยานมานะคะ ถือว่าไม่ให้เกียรติบริษัทนะคะคุณชน
ที่ฉันปั่นจักรยานมาเนี่ยนะเพราะบ้านฉันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ และอีกอย่างมันก็หาที่จอดรถยาก ฉันกลัวเสียเวลา ฉันก็เลยให้พี่ชายฉันมาส่ง
อืมก็มีเหตุผลดีนะครับเอ่อผมขอดูเอกสารของคุณสองคนหน่อยครับ
นี่ค่ะของฉันค่ะ
อืม ก็สมบูรณ์ดีนะครับ แล้วของคุณครับ
นี่ค่ะ
เออแล้วไม่มี
นั่นไงล่ะคะคุณชน ดูสิอะไรก็ไม่พร้อมสักอย่างเลย แถมยังปั่นจักรยานมาด้วยนะคะ ออฟฟิศอะไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่า อืมสงสัยจะเป็นออฟฟิศห้องเช่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ คุณชนคะไม่ต้องเสียเวลาหรอกค่ะเซ็นสัญญากับฉันดีกว่าค่ะนะคะ
อ้าวขอโทษนะครับทุกคนที่มาขัดจังหวะ นี่แป้งลืมอะไรไปหรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะพี่ทีขอบคุณนะคะ นี่ค่ะเอกสารเพิ่มเติมค่ะ
อ้าวทีมาได้ไงเนี่ย
สวัสดีเพื่อน
นี่รู้จักกันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิครับทีเนี่ยเขาเป็นเพื่อนผมนะครับ แล้วก็เขาเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ด้วยผมเนี่ยให้เขาพิมพ์ของให้อยู่บ่อยๆนะครับ ทีทำไมไม่มาเองเลยล่ะ
อ๋อพอดีเป็นโปรเจกต์ของน้องเราเนาะเราก็อยากจะให้น้องเนี่ยทำงานด้วยตัวเอง ยังไงก็ฝากพิจารณางานของน้องด้วยล่ะ
เลยไม่ต้องฝากหรอกเพื่อนเอาเอกสารมาเลยเดี๋ยวฉันเนี่ยเซ็นเอง
แล้วแล้วของฉันล่ะคะ
คุณลุงครับผมเนี่ยชอบดูที่เนื้องานมากกว่าคำพูดนะครับ ผมเนี่ยเชื่อใจกับบริษัทเพื่อนของผมมากกว่า
บริษัทของเราเอาจะใหญ่โต แต่ดูการแต่งตัวของคุณสิ แล้วเพิ่งมากรอกใบสมัครเนี่ยนะ ที่นี่เรารับผู้จัดการนะคะ ไม่ใช่กรรมกร
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่มีความพร้อมเลยอะแล้วก็มากรอกใบสมัครวันนี้ด้วยครับ คือผมมีความจำเป็นจริงๆนะครับ
ถ้าคุณไม่มีความพร้อมแล้วก็ เชิญค่ะ
เออคุณครับผมรบกวนอะไรหน่อยได้ไหมครับ อย่างน้อยก็ให้ผมสัมภาษณ์งานก็ยังดีครับ
ไม่ได้ค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ คุณจิมมี่คะ เชิญเข้าสัมภาษณ์ข้างในได้เลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวท่านประธานสัมภาษณ์เองเลยนะคะ
นี่เอกสาร
ค่ะ เชิญค่ะ ป้า เอาไปวางที่โต๊ะท่านประธานทีสิ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ค่ะคุณพลอย
จ้ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
ตกลงวันนี้มีมาสัมภาษณ์กี่คนคะคุณพลอย
คุณแป้งคะ นี่คือเอกสารของผู้ที่สมัครมาเป็นผู้จัดการค่ะ วันนี้มีสมัครมาเยอะมากเลยค่ะ แต่ดิฉันดูประวัติแล้วเนี่ยเหลือแค่คนเดียวค่ะ ก็คือคุณจิมมี่ค่ะ
งั้นเชิญคุณจิมมี่เข้ามาค่ะ
เชิญค่ะ
ท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเคยทำงานด้านไหนมาคะ
เอ่อปกติผมทำงานตัดต่อครับ graphic design ออกแบบอะไรประมาณนี้
อืม ขอโทษนะคะ คุณไม่เคยออกไปทำงานข้างนอกบ้างเหรอคะ
เอ่อไม่เคยครับ
งั้นฉันต้องเสียใจด้วยนะคะ ฉันต้องการผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะ ไม่ได้ต้องการพนักงานทำกราฟิก ฉันเสียใจด้วยนะคะ บริษัทเรารับคุณไม่ได้ค่ะ
เชิญค่ะคุณจิมมี่
ขอบคุณครับ
ทำไมมีเอกสารสองซอง ไหนว่ามีคนเดียว ประวัติน่าสนใจมาก ทำไมคุณพลอยไม่เรียกคนนี้มาสัมภาษณ์ด้วยนะ คุณพลอยคะ เข้ามาพบฉันหน่อยค่ะ
ขออนุญาตครับ
เชิญค่ะ คุณสายชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เชิญนั่งค่ะ คุณทราบไหมคะว่าดิฉันเรียกคุณมาทำไม
อ๋อไม่ทราบเลยครับ แล้วก็นึกไม่ถึงด้วยนะครับว่าท่านประธานนะที่สัมภาษณ์โดยตรงนะครับ ผมต้องขอโทษมากๆนะครับผม แต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะไม่เรียบร้อยครับ คือพอดีผมไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าดีๆแล้วก็ไม่มีเงินซื้อรองเท้าด้วยครับ
ฉันดูประวัติของคุณแล้วนะคะ ก็จบสูงการศึกษาดีทำไมไม่มีเงินล่ะ
เอ่อ พอดีผมเคยเป็นเจ้าของบริษัทมาก่อนนะครับ แล้วก็มีเงินมีทองใช้จ่ายอย่างสบายเลยนะครับ แต่ มีช่วงหนึ่งครับบริษัทผมขาดทุนผมก็เลยต้องยอมขายบริษัทผมก็นำเงินแจกจ่ายให้บริษัทแล้วก็ตอนนี้ผมก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ แล้วแต่มันก็สบายใจดีนะครับที่ทำให้แบบ มีเงินจ่ายให้ลูกน้องก็ไม่ได้ติดค้างอะไรกันด้วยครับ ผมก็เลยต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่เนี่ยนะครับ
แล้วคุณทำไมแต่งตัวใส่รองเท้าแตะมาสมัครงานคะ
อ๋อ เอาจริงๆนะครับ ผมอะใส่รองเท้าไปสมัครงานหลายที่เลยนะครับพอดีรองเท้าก็เลยขาดนะครับแล้วผมก็เหลือเงินติดตัวอีกไม่เท่าไหร่ครับก็เลยซื้อรองเท้าแตะดีกว่า ผมนี่แย่จริงเลยนะครับ
ถ้าคุณมีความตั้งใจ ฉันยินดีต้อนรับคุณเข้ามาทำงานที่บริษัทกับเราค่ะ จากประสบการณ์ของคุณฉันเชื่อว่าจะช่วยให้บริษัทของเราเจริญเติบโตต่อไป ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
จริงเหรอครับท่านประธาน ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลยนะครับ
ยินดีค่ะ
งั้นผมขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย นี่คุณ ฮันแน่ฮันแน่ ยิ้มหน้าบานมาอย่างนี้แสดงว่าได้งานที่บริษัทนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับป้า ผมได้งานทำแล้วครับ เอ่อวันข้างหน้าเราคงจะได้ทำงานร่วมกันนะครับผม
จ้ายังไงป้าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ พอดีว่าวันนั้นน่ะคุณพลอยเขาเลยทิ้งเอกสารที่มาสมัครงานของเองน่ะทิ้งที่ที่โกยขยะของป้าป้าก็เลยเก็บไปไว้ที่ห้องท่านประธานนะคะ
ถ้าคุณไม่มีความพร้อมแล้วก็ เชิญค่ะ ออกไปทางนู้นได้เลยค่ะ คุณจิมมี่คะ เชิญเข้าสัมภาษณ์ข้างในได้เลยค่ะ เดี๋ยวท่านประธานสัมภาษณ์เองเลยนะคะ ค่ะเชิญค่ะ ป้า เอาไปวางที่โต๊ะท่านประธานทีสิ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ค่ะคุณพลอย
ผมต้องขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีป้าในวันนั้น ผมคงไม่ได้งานในวันนี้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะโอกาสน่ะมีไว้สำหรับคนที่มีความสามารถถ้าบริษัทของเรามีคนดีและมีความสามารถมาทำงานที่บริษัทนี้นะคะบริษัทของเราก็จะเจริญเติบโต และก็ดูแลพนักงานเป็นอย่างดีเนี่ยขนาดป้าเป็นแม่บ้านนะคะบริษัทของป้าน่ะก็ดูแลป้าเป็นอย่างดี โอกาสน่ะมีไว้สำหรับคนดีนะคะ
ขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับ
จ้า
ผมขอกอดป้าตอบแทนได้ไหมครับ
กอดดีไหมเนาะมามามากอดได้ก็ได้
ขอบคุณครับ